สวัสดีครับ พี่น้อง มื้อนี้กะมาพ้อกับบ่าวยัดอีกเช่นเคย <laughs> มื้อนี้กะมากินแจ่วหมกม่วงเด้อพี่น้องเด้อ หมกม่วง นี่ หมกม่วงนี่ บ่ได้ซื้อเด้อ เขาเจ้าเอามาให้บ่ได้ลักบ่ได้ลัก <laughs> แจ่วอันนี้ สาวปวงเฮ็ดเด้อนี่เด้อครับจักสิรสชาติแนวใดแหละท่านได้ซิมอยู่ โอ้ยเบิ่งแหน่พู้นพี่น้อง ปลาแดก คักแน่อีหลี ต้องใส่แต่ จะเฮ็ดได้เอาแหละจะสิสีก็ได้ได้เป็นเนี่ย โอ้ย ดับแรกต้องนี่แหละ น้องเอ้ยเก๊กฮวยเย็นๆก่อน เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยตรงนี้ผม มามาครับกินสมน้ำกัน อืมคุยนะจังหวะนี้ครับ โอ้ย โอ้ยคุยบ่ได้มันบ่ตัวข้าวคั่วน้อยโพดบ่ อืม อืม ขอทายตัวแจ่วสาวปวง ว่าจะกินสมๆอยู่พี่น้องเอ้ย หมักม่วงบ่สม ได้ สิกินนะเบิ่ง เดี๋ยวบ่เจียมแจ่ว บ่สม บ่สมพี่น้องไง อืมตอนใหญ่แต่ปลาแดก ยัง อืม ใส่ละตอนปลาแดกสาวป่วง อืมพี่น้องเอ้ยนี่แล้วครับ ของมักได้ในปลาแดกเนี่ย มาเด้อ อืม โอ้ยเรื่องตึงหมกขัวเลยพี่น้องเลย แล้วปวด ตักบุกึง อืม อร่อย <laughs> อืมคักเนี่ยพี่น้องเลยนะครับ <coughs> บ่ต้องยักบ่ต้องอีหยังมากมายครับสำหรับบ่าวยัด ยัด อืม สงสัยโรคไตจะถามหาพี่น้องเลย อืม สีเลยเนาะพี่น้องเลย โอ้ย เจ้าปวงเห็ดเส้นมายักเลยนะ มัน ตอนไงเดี๋ยวสีก็บ่ได้พี่น้องเลย โอ้ยพี่น้องเลย เห็ดบาปคัก เราก็บ่ซับไม่ค่อยดีเนาะ เช็ดมือก่อนพี่น้องครับ สุดยอด บ่ไหวพี่น้องเลยเข้มลูกไตทำหาเด้อ ขอล้างคอก่อน ต่อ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  โอ้ยเจียวสะปวง ปลาแดกนี่ ปลาแดกมาจากพุ่นนะพี่น้องเอ้ย มาจากครัวโลกใต้พุ่นนะ <laughs> ป้ามาจากครัวโลกใต้มาเฮ็ดปลาแดกนะ <laughs> จะเบิ่งหน้าข่อยพี่น้องจะว่าข่อยฟินอยู่บ่ <laughs> มาพี่น้องคำสุดท้ายแล้ว กินหลายๆ ถ้าได้กินข้าวก็อยู่พี่น้องเลย ใส่ล่ะ หัวปลาแดก โอ้ยเจ้า โผดผู้ ตักบ่ขึ้น บ่าวยัดนี่มักคักเด้อปลาแดกนะ สมัยแต่กี้อยู่บ้านนะบ่าวยัดตักปลาแดกเนี่ยเอาแต่ตอน บ่มีแนวกินจ้ำข้าวครับ จ้ำกับข้าวเหนียวอ่ะ ฉีกตอนปลาแดกกัดหัวหอมบักพริกโอ้ยจังซี่คักสมัยแต่กี้อยู่บ้านนะครับ กินหยังก็แซ่บ ตอนนี้ก็แซ่บคือเก่า <laughs> อืม ตั้งแต่นี่เป็นกะ บ่รู้จักคำว่าเข้มอีกเลยครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็คือสิไว้เพียงเท่านี้เนาะครับเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับพี่น้อง จังไดมื้อนี้ก็ ส่ำนี้เนาะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้บ่าวยัดในเด้อครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ ขอบคุณครับ